สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ทะเลอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่สำหรับชาวสมุทรสาคร ทะเลคือชีวิต คืองาน คือลมหายใจค่ะ
ทะเลสมุทรสาครอาจไม่ได้มีหาดทรายขาว แต่ที่นี่คือขุมทรัพย์ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งป่าชายเลน ฟาร์มหอยแมลงภู่ หมู่บ้านประมง และแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ จึงเกิดรูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ที่เรียกว่า การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
จังหวัดสมุทรสาครมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น ชุมชนชายทะเลกาหลง ที่พร้อมทั้งนาเกลือ ที่เราจะได้ศึกษาวิธีทำนาเกลือ วิถีชีวิตชุมชนที่เกี่ยวข้อง หรือจะรับชมนาเกลือสวยๆ ดื่มน้ำอร่อยๆ และเลือกดูของฝากก็ดีค่ะ
หรือจะมาที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน ที่คุณจะได้พบทั้งปลาตีน ปูก้ามดาบ และสะพานสายรุ้งทอดยาวเข้าไปในทะเล ที่คุณจะได้รูปสวยๆไว้อัปลงโซเชียล
และที่สำคัญ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไม่ได้มีแค่การทำกิจกรรม แต่คือทัศนคติที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นด้วยตนเอง เพียงแค่ไม่ทิ้งขยะลงทะเล การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเคารพธรรมชาติ การไม่รบกวนสัตว์น้ำ และสนับสนุนชุมชนที่จัดกิจกรรม ทะเลสมุทรสาครจะยังคงงดงาม หากทุกคนมาเที่ยวอย่างรู้คุณค่า และรับผิดชอบ เพราะการอนุรักษ์ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด
เที่ยวทะเลอย่างรู้คุณค่า
เที่ยวทะเลอย่างรู้คุณค่า
เริ่มรักษาจากตัวเรา
เริ่มรักษาจากตัวเรา มาเที่ยวสมุทรสาครกันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวสมุทรสาครกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย